ประกาศฉบับที่ สองทับสอง วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แต่งตั้งผู้ประสานงานแกนนำคนใหม่อาจารย์พงศิริลุนทาแทนอาจารย์สมชายผ่องใสท่านเป็นอาจารย์ที่มีความสามารถติดต่อประสานงานโครงการสถานที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด สาขาให้ขึ้นมาประสานงานปล่อยสินเชื่อของเกษตรไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ปลาไข่เป็ดไข่ไก่พันธุ์สุกรหรือสิ่งเกษตรต่างๆและรับซื้อคืนในราคาที่ดีส่งออกไปยังต่างประเทศทางนี้ให้ประสานผ่านแกนนำคนใหม่ให้แจ้งมาที่ศูนย์ถ้าประสานงานแล้วงานไม่เดินให้ชาวอีสานขอความร่วมมือเป็นตัวแทนอาจารย์สมชายผ่องใส นับแต่วันนี้เป็นต้นไปประกาศจากประธานนาราน้อยโสภาคนปัจจุบันติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง แปด สาม ห้า สาม แปด ขอบคุณค่ะ